แรกจะเป็นหัวหน้าทีมของแต่ละฝั่งห้าวหัะเหรอดูัอไทำตัวอยางที่ดูเลยาบอกช่างบอกเ้น่ตัวอยาง้าใครออกช่องเต้นก็โดนฟาดนะครับอย่างแรงผมไม่มาช่องไม่คีแล้วุไม่เกี่ยว นี้นะค่บอของเขาเนี่ยก็เป็นมอนูริโฟมนั่นเองค่ะจะมีด้วยกันสารุ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นพาร์ทเฮลคัลเลอร์นะคะแบ็คแพนเทอร์แล้วก็ทวายไลท์ค่ะอันนี้คืออะไรอ่ะนี่ลองดเลยนะไอคนนี้นอะไเาขอดึงมมกอลอะไร อะไรกันวะไเลยไยไเลยไปเลยไปเลยไปเไปไปเลยไปยยยเยเยเย บองออกบปมอฮ้ยไปอย่าอย่าไปอย่าเอาละเอาละสาม